โอ้ยน้องเขาลุกได้เลย
ส้ม หลับเหรอ
หลับเลยสบายมาก
อ๋อโอเคนึกว่าหลับ ทีนี้ขอขอชาม
ชามชามชามมาแล้ว
อันนี้ไม่รู้นะว่ามันมันจะมีไหม
อ่าเพราะเขาไม่ได้โดนของใช่ไหม
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวหนูต้องเอา เอาอันเนี้ย ไปลอย คือ ฮะเดี๋ยวถ้าเดินไปแล้วมันดับก็ช่างมันไม่เป็นไร อ่า ก็คือตรงนี้มันมันเหมือนมีน้ำใช่ไหม
อืม
ก็หนูก็เอาไปลอย
เดี๋ยวเรานั้นเราก็เตาะไข่ดูก่อนนะกันนะว่าเป็นยังไงให้น้องนั่งดูด้วย
อ่า
อ่ะขอดูดาวครับขอดูดาว
อ่ะดาว
มีดาวอยู่
ดาวยังอยู่นะฮะ
มีดาวอยู่
อืมอืม มีอะไรปะ
ไม่มีลูกแรกไม่มี
ไม่มี
มีดาวไหมครับ
มีครับมีดาว
มีสิมีดาว
ไม่มี
ไม่มี มันสื่อถึงอะไรฮะถ้าไม่มีก็คือเขาไม่ได้โดนของ
ก็คือเหมือนกับว่าในตัวอาจจะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอาจจะไม่มีอะไรอยู่แล้วก็ได้
อืม
เพราะวันนี้น้องมาคือค่อนข้างปกติ มากกว่าวันนั้นเยอะ เพราะบางทีอาจารย์บางคนเนี่ยเขาก็ถนัดในการเอาของโดยเรียกเข้าไข่อย่างเงี้ย
อืม
อ่าแต่ถามว่าเฟิร์สเฟิร์สมีนะไม่ในตำรามันมีฮะแต่เฟิร์สไม่ไม่เคยใช้เลย
อืม
อืมปกติจะใช้แค่
เพราะส่วนมากมักจะ
ใบไม้
ใช่ฮะแค่นี้เองแล้วก็ขับให้มันออกมาตามผิวหนัง
อืม
อือฮึ
ให้ออกมาตามทวารอะไรอย่างเงี้ยบางทีน้องกินน้ำมนต์ไปหรือทำพิธีไปก็เริ่มแบบมีอาการแบบว่าวูบวูบแล้วก็อาจ
ครับ ปวดท้อง
อืม
จะแบบ อ่าปวดฉี่ปวดอึอย่างเงี้ยทันทีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่ะด้วยตามวิธีก็จะต้องเอาอันนี้ไป
เป็นรอยน้ำ
ลอยน้ำ
ไปลอยน้ำ
ต้องเป็นน้ำแบบไหนครับน้ำไหลหรือ
อ่า
น้ำทั่วไปก็ได้
ก็เหมือนคลองเล็กๆอะไรอย่างงี้ก็ได้ฮะ
เป็นคลองได้โอเค
น่าจะมีอยู่เดี๋ยวให้ให้ทีมงานนำไป
อ่ะทีมงานนำตามไป
ใช่อ่ะตรงนี้เลย อ่ะโอเคแป๊บนึง นะปุโมมัทพุลัทธาริงยะกึงหังสุรปุสะภุพะอิมังกายะพันธนังอธิษฐามิ บอกมันว่าไปซะไปกับหุ่นนี้ซะ
ไปซะไปกับหุ่นนี้ซะ
จะกลับไว้
อย่ากลับมาอีกนะ
โน ปล่อยเลย
หลังจากที่เราทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาสู่ช่วงสุดท้ายอยากจะสอบถามความรู้สึกก่อนของน้องส้มโอเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ
อ๋อรู้สึก รู้สึกมีมีเสียง เสียงหนึ่งสองเสียงค่ะเป็นผู้ชายผู้หญิงแต่ว่าก็ยังเป็นคำด่าคำเดิมลอยอยู่บน บนบนอากาศ
เสียงลอยอยู่บนอากาศ
ใช่
โอเคเราได้ยินเสียงนั้น
ลอย ใช่
แล้วไงต่อครับ
คือ คือไม่ไม่ก็คือหลังจากนั้นก็หายไปค่ะตั้งแต่พี่เฟิร์สไปเป่าที่เท้าก็หายไป
อืม
แต่เรารู้สึกว่าเราโล่งขึ้นแต่ตอนนี้เราหนักหนักแขนหนักขาค่ะหนักหลัง แล้วก็น่าจะคุยรู้เรื่องมากขึ้น
อืม
จากที่คุณไม่รู้เรื่อง
ใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ก็คุยรู้เรื่องมากขึ้น
ใช่ไหมที่รู้สึกว่า
เออ
โอเค
แล้วทำไมถึงหนักแขนหนักขาครับพี่เฟิร์ส
คือเหมือนอย่างที่เฟิร์สว่าคนที่โดนมาเป็นเวลานานเนี่ยเป็นสิบปีเนี่ยซึ่งมันจะกิน
อืม
ยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่ภายใน
อืม
ซึ่งของส้มเนี่ยมันไปทางร่างกาย
อืม
ซึ่งมันจะทิ้งบาดแผลเอาไว้ข้างใน
อืม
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 เมื่อผีมันออกปุ๊บมันก็ทำให้อาการที่มันกัดกินไว้เนี่ยกำเริบเป็นขึ้น
หรือ
อืม
เดี๋ยวทีนี้ก็จะเป็นในเรื่องของขั้นตอนต่อไปในการใช้สมุนไพรเสกกินเพื่อรักษาบาดแผลข้างใน
ก็ต้องมารักษาอย่างต่อเนื่องในด้านนี้แล้วผมสังเกตน้องเขาแบบใส่แค่สายสิญจน์แต่ไม่ได้ห้อยพระอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ฮะ
เกี่ยวไหม
เพื่อจะบอกนะว่า ในขณะที่ผีมันเข้าไปอยู่ในตัวเนี่ยเราโดนไปแล้วอะห้อยพระไปถามว่าพระขับออกไหมพระไม่ได้ขับออกเลยกลายเป็นว่าขังผี
ไม่ให้ผีออกผีไม่กล้าออกอีก
ใช่
ช่วงเวลาตอนที่พี่เฟิร์สทำพี่เฟิร์สรู้สึกไงบ้างโดยจากจากที่จิตของเราหรือว่าสิ่งที่เราเห็น
อ่ารับรับรู้แต่แรงปะทะ
อืม
กับแรงครูบาอาจารย์
อืมฮึ
อืม
ที่ส่งทอดเข้ามา
ไม่ ไม่ได้ยินเสียงสองเสียงที่อยู่ในตัวร่างน้องเขาเลย
อ่าถ้าถ้าเฟิร์สยิ่งควังยิ่งฟังมันก็ยิ่งไขว้เขว
อ๋อ
เอ่อก็เลยแบบ
อ๋อก็เลยไม่ฟัง
ไม่โฟกัสกับมันไม่ฟังกับมัน
แล้วยังเห็นผีอยู่ด้านนอกมะมาเฟิร์ส
มีไหมตอนนี้ยังมีอยู่นะ
ยังมีอยู่ที่ตามน้องมาเหรอ
ใช่เพราะเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่สองตัวไง
อ้าว อ้าวแล้วมันไม่ตามกระทงเมื่อกี้ไปอ่ะ
เออ ก็คือไอ้ตัวหลักๆใหญ่ๆเนี่ยมันตามกระทงไป
อ่า
แล้วก็คือตอนนี้คือเรียกง่ายๆว่ามันไปกันเป็นสิบแล้วอ่ะ
ยังเหลืออีกเป็นสิบอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ยังก็ยังมีอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆแต่
เออ
มันไม่ได้มีผลกระทบต่อตัวน้องแล้ว
อืม
อ่าฮะ
อืม
แล้วตอนนี้ต่อไปนี้น้องเนี่ยจะต้องปฏิบัติตนยังไง
พอเดี๋ยว พอเดี๋ยวพอเสร็จจากนี้แล้วก็จะส่งบุญ
ต้องกินเจต้องอะไรอย่างงี้ไหม สวดมนต์
ส่งบุญ
ส่งบุญ
อ๋อสวดมนต์ส่งบุญ
ฮะ ฮะ
ฮะมีข้อฝากอะไรถึง คนที่ดูรายการของเราอยู่ไหมอ่ะพี่เฟิร์ส
เฟิร์สต้องบอกว่าสำหรับคนที่ ไม่เชื่อมันก็คืออยู่ดงลงอยู่ในพื้นฐานความไม่เชื่อ แต่ในความไม่เชื่อไม่ใช่ว่าเราจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะท้าอยากรู้อยากพิสูจน์ไปหมดว่ามันจริงหรือเปล่า
อืม ครับ
ผมก็ต้องพูดคำหนึ่งว่า ถ้าอยากรู้ว่ามันจริงหรือเปล่าก็ลองมาเป็นสิ
อืม
เออ แต่เราก็ไม่ได้บอกว่าให้คุณไปท้าเพื่อให้คุณ
อืม
เป็น
ครับ
เพราะในสิ่งพวกนี้เพราะเราไม่รู้ว่าผลกระทบเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะไหน
อะฮะ
เหมือนน้องส้มโอหรือเปล่าหรือว่าหนักกว่าน้องส้มโอ
ครับ
ควรจะไกลตัวในเรื่องของ คุณไสยมนต์ดำ
อืม
จริงๆแล้วคุณไสยมนต์ดำไม่ใช่สิ่งที่อันตรายแต่จิตใจคนจิตใจมนุษย์เนี่ยแหละคือสิ่งที่อันตราย
อือฮึ
เพราะถ้า มนุษย์ไม่ทำไม่สร้างมันขึ้นมามันก็ไม่มีมนต์ด
อืม อืม
ก็จะไม่เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้น
ำใช่
โอ้นี่เราก็ได้ข้อคิดดีๆนะครับส่วนตัว
ครับ
น้องส้มโอเนี่ยก็ต้องถือว่าในช่วงนี้ก็ต้องปฏิบัติตนและรวมถึงการแก้นะครับที่จะเกิดขึ้นในลำดับต่อไปด้วย
อือฮึ
ซึ่งก็เรียกว่าทางรายการก็โชคดีนะ
ครับ
ที่ได้น้องส้มโอมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยน
ครับ
ทัศนคติหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนได้เห็นว่าบางอย่างเนี่ยเราไม่ได้กระทำแต่มันก็เข้าตัวเราได้เพราะคนอื่นที่กระทำกับเราโดยที่ไม่
อือฮึ กระทำใส่เรา
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจก็ตาม
ครับ ครับ
แต่หลังจากนี้ก็ขอให้สิ่งดีๆเนี่ยกลับเข้ามาสู่ในชีวิตของน้องส้มโอนะครับได้เรียนหนังสือได้ทำงานได้มีชีวิตใหม่ นะครับได้เริ่มต้นในสิ่งดีๆเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของกง
ครับ
แล้วก็แม่ด้วยนะครับในโอกาสนี้ทางรายการคำผีบอกทอล์กก็ต้องขอขอบคุณน้องส้มโอและก็
แหม ครับ
พี่เฟิร์สอย่างมากนะครับที่มาร่วม
ครับ
ในรายการและก็ร่วมกันนะครับทำในสิ่งดีๆให้กับคนคนหนึ่งที่กำลังตกทุกข์ได้ยากให้พ้นทุกข์พ้นภัยแล้วกลับมามีชีวิตใหม่วันนี้เราทั้งสองคนก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณ
อือฮึ ครับ อือฮึ ขอบคุณนะคร
ขอบคุณ
นะครับขอบคุ
ับ
ครับขอบคุณครับ
ณครับขอบคุณครับ
ครับผม และกลับมาพบกันใหม่นะครับ กับรายการคำผีบอก Talk สองทุ่มครึ่ง ทุกวันอาทิตย์ เวลาแบบนี้นะครับ
ใช่ครับใครที่ติดตามอยู่นะครับก็คงจะเก่งในเรื่องของโซเชียลก็สามารถแชร์นะครับหรือว่าเอ่อบอกบอกกล่าวเล่าสิบไปในโลกโซเชียลก็ได้นะครับหรือว่า
ครับ
Subscribe
ติดตามเราได
นะครับติดตามพวก้ เราได้แล้วก็เชิญชวนคนอื่นใช่มีสปอนเซอร์เข้ามาด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจนะครับทำสิ่งดีๆแบบนี้ความเชื่อศรัทธาไม่ใช่เรื่องของการงมงายเพราะถ้างมงายเราจะไม่เปิดรับสิ่งใดๆเลยเพียงแต่ต้องการสิ่งนั้นแต่ศรัทธาและความเชื่อมันจะสร้างให้เราเนี่ยมีสิ่งยึดเหนี่ยวภายในใจเสมอและก็รู้จักบาปบุญคุณโทษวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
และถ้าใครแบบมีสปอนเซอร์เนาะ ใช่ ครับ สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ